ข้องใจทำไมสมัครไม่ผ่าน ฟลุคโชว์แต้มบัตรให้ดูทุกคนร้องโอ้โห เรียกได้ว่าฟลุคเกริกพลงงมาก สมัครบัตรเครดิตไม่ผ่าน โชว์แต้มบัตรเครดิตอื่นให้เห็น หลายคนถึงกับร้องอู้หูดังๆเลย ทำเอาคุณพ่อสุดหล่ออย่างฟลุคเกริกพลมัสยวานิชเกิดความสงสัยและงงไปในคราวเดียวกัน หลังสมัครบัตรเครดิตธนาคารแห่งหนึ่งไม่ผ่าน ซึ่งไม่ใช่แค่ตนเองคนเดียว นาตาลีเจรวนนท์ภรรยาของฟลุคก็ไม่ผ่านเช่นกัน ทำเอาเจ้าตัวถึงกับต้องโพสต์ถามด้วยความสงสัย ผ่านทาง เฟซบุ๊ก เกริกพลมัสยวานิชมีข้อความระบุว่า งงมากเลย ปกติเวลาสมัคร credit card จะได้รับบัตรเชิญระดับบัตรสูงสุดของธนาคารแทบทุกใบ สมัครบ้างไม่สมัครบ้าง เพราะเลือกดู benefit ว่าคุ้มไหมและเหมาะกับเราไหม ไม่เคยมีของสีม่วง เพราะ benefit ไม่เหมาะและไม่คุ้ม สำหรับผมเมื่อเดือนก่อน ลองให้เลขาสมัคร Travel ของสีม่วง เพราะเห็นว่าฟรี และน่าจะได้ใช้บ้าง แต่ดันไม่ผ่านเฉย จุดนี้ต้องมาคิดเลยเราผิดตรงไหน แต่จันนี้ขายหุ้นที่มีก่อนเลย ไม่เชื่อละว่าจะดี ตามด้วยปิดบัญชีดีไหม ในเมื่อไม่อยากให้ใช้บัตรอื่น สีอื่นที่เขาเชิญแล้วเชิญอีกเยอะแยะ ใครโดนปฏิเสธแบบงงๆแบบผมบ้าง ยืนงงนอกทุ่งลาเวนเดอร์ นอกจากนี้ฟลุคเกริกพลยังได้โชว์แต้มบัตรเครดิตอื่นให้เห็นกว่า สาม ล้านกว่าคะแนน หลายคนเห็นแล้วร้องอู้หูกันดังๆไปเลยเพราะเยอะมาก ล่าสุดทางฟลุคเกริกพลได้โพสต์แจ้งเรื่องว่าได้รับการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับขอบคุณทุกข้อความทุกความคิดเห็น